สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ ต้มชาใบหม่อนกินครับ ต้นใบหม่อนอยู่หลังบ้านครับ วันนี้ใส่ลูกด้วยนะครับ ทุกครั้งผมจะกินลูกสดๆครับ อร่อยดี เปรี้ยวอมหวาน วันนี้ใส่ลูกเลยนะครับ ใส่เกลือไปบ้างเล็กน้อยนะครับ วันนี้ผมก็ได้พันหัวกระเจียวมาแล้วนะครับ เตรียมจะลงปลูกครับ แต่ไม่ได้ทำคลิปครับ เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้ เพิ่งมีเวลาว่างครับ ได้มาตั้งนานแล้ว ก็จะปลูกอยู่บริเวณประมาณหลังบ้านนะครับ พอดีเหมือนฝนจะตกครับเมื่อวานก็เลยไม่ได้ปลูก นี่ครับ ก็จะมีพื้นที่อยู่ไม่เยอะนะครับ จะมีอยู่แค่นี้ครับ เอาขุดฝังฝังดินไว้ตามที่พี่เขาบอกครับ ใครสนใจก็ติดต่อพี่เลยนะครับ ชื่อช่อง YouTube ของพี่เขานะครับ ชื่อว่าช่องครัวมุมสบายครับ แกขายไม่แพงครับ แล้วได้เยอะเลยครับ ขุดหลุมปลูกเสร็จแล้วก็จะรอฝนอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรเลยพี่เขาบอกครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยได้ลองทำชาใบหม่อนกินนะครับ ลองทำดูนะครับ หอมสดชื่นนะครับ กินแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายมากครับ พอดีผมนานๆผมจะได้ทำกินครับ แต่แม่บ้านเขาจะทำเกือบทุกวันแล้วครับ แต่วันนี้จะพิเศษหน่อยครับ ใส่ลูกด้วย ใส่ลูกของมัลเบอรี่ด้วยครับ น่าจะอร่อยเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับ ส่วนมากจะอยู่หลังบ้านครับ จะทำความสะอาดหลังบ้านแล้วก็ตัดแต่งกิ่งไม้ใบหญ้าไปเรื่อยเปื่อยครับ นี่ก็เริ่มจะเข้าฤดูฝนแล้วก็พวกกิ่งไม้ใบหญ้าก็จะรกหน่อยครับ นี่ก็ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยครับ ต้นมัลเบอรี่ครับ ถ้าไม่งั้นเขาจะโตครับ ถ้าโตแล้วเราจะเก็บยาก นี่ครับการเก็บครับ ส่วนมากผมก็จะเอายอดอ่อนครับ ผมชอบยอดอ่อนๆครับ ก็ถ้าใส่แกงใส่ต้มครับจะเอายอดอ่อน ถ้าต้มกินน้ำนะจะเอาใบอยู่กลางๆประมาณกลางแก่กลางอ่อนนะครับนี่ผลผลของมัลเบอรี่ครับ อร่อยมากๆเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมาครับ ขอบคุณมากๆครับ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ